ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะ เมาวอย เรื่องของงานถักงานฝีมือก็
ห่างหาย
จากการถักคลิปวิดีโอไปนานนะคะ เนื่องด้วยสภาพสุขภาพร่างกายด้วยแล้วก็ เอ่องานออเดอร์ที่ค่อนข้างจะรีบด่วนเร่งด่วนกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะชวนถัก ช้างนะคะ ช้างโดยใช้ไหมเส้นเล็กหรือเศษไหมของเรา ใครจะใช้เป็นไหมม้วนเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อวีนัสฉลากสีเขียวนะคะ เอ่อ number ฟ้ากับขาวนี้จำไม่ได้ เดี๋ยวขวัญจะขึ้นตัวรหัสเบอร์สีไว้ให้แล้วกันนะคะ โอเค จริงๆแล้วไหมเส้นเล็กขนาดนี้เราต้องใช้หัวเข็มขนาด สามทับศูนย์ หรือ สอง มิลนั่นเอง แต่ว่าคลิปวันนี้ขวัญขอลุ้มรวมนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สอง จุดห้า มิลนะคะ หรือ สี่ทับศูนย์ นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ของเราอีกอย่างก็คือใยโพลีนะคะ แล้วก็พวงกุญแจตาลูกปัดขนาด แปด มิลนะคะ แล้วก็เข็ม สำหรับในการเย็บเก็บงานต่างๆนั่นเอง
วัสดุ
อุปกรณ์พร้อมกันแล้ว เราก็ไปลงมือถัก ช้าง โอเคค่ะ เราจะเริ่มถักจากส่วนหัวกันก่อนนะคะ ก็คือเราจะใช้ไหมสีฟ้าในการถักนะคะ อ่ะ ก็เกี่ยวนิ้วก้อยนะคะ ลากไหมมาที่นิ้วชี้แล้วก็พันหัวเข็ม คล้องห่วงเป็นวงกลมค่ะ เราจะถักชิ้นงานเป็นลักษณะของงานวงกลมนั่นเองนะคะ หรือ Magic Ring โอเค ขออนุญาตซูมนะคะ น่าจะเห็นกันแล้ว อ่ะ โอเคค่ะ เกี่ยวไหมเป็นเชือกกระตุกเริ่มต้นห่วงงานกันก่อน จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะถักตัว X นะคะ หรือการถักคอทอนั่นเองนะคะ เราจะถักทั้งหมด หก ตัว X ในตัวห่วงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ โอเค เรานับกันที่สันเปีย จากนั้นเราก็ดึงปลายไหมค่ะ ให้ห่วงเขาชิดติดกัน เอ่อ ค่ะ ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะถักแน่นถักตึงดึงแรงนะคะ อ่ะ น่ะ จะเกิดอาการแบบนี้ก็คือกดไหม กดหัวเข็มไม่ลงนั่นเอง แนะนำนะคะว่าใช้หัวเข็มเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ห่วงเขาหลวมนิดนึง แล้วก็ตอนช่วงจังหวะทำรอหอหรือการจบซิตรงนี้ เราค่อยกลับมาใช้หัวเข็มปกติ เพื่อที่จะได้ถักได้ถนัดมือนั่นเอง โอเค ได้สองห่วงแล้วเราก็เอาห่วงสีนะคะ
คือการจบหน้า
รอหอนั่นเอง แถวที่หนึ่งก็จบไปแล้ว อ่ะ ต่อมาเราก็ขึ้นในแถวที่สองก็คือขึ้นโซ่เริ่มต้นนะคะ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถักตัว X ตรงนั้นหรือคอทอตรงนั้น ในขณะเดียวกันก็ตวัดปลายไหมพาดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เริ่มถักนะคะ โอเค ก็จะถักเป็นลักษณะของเบิ้ลก็คือการถักตัว V นั่นเอง ก็คือการถักซ้ำลงในหลักเดียวกันสองครั้งนะคะ หก สอง สิบสอง ไหม เราก็นับกัน อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือตัว V หนึ่งเซต เราทำทั้งหมดหกเซตค่ะ เสร็จครั้งที่สองก็ ลอดผ่านให้หมด คือไหมตัวนี้เขาจะค่อนข้างมีความเอ่อตีเกลียวหลวม เพราะฉะนั้นเวลาเราถักนะคะ ก็ระวังแทงกลางเส้นไหมนะ ดูกันดีๆค่ะ ถ้ามือใหม่หัดถักแนะนำใช้เป็นไหมตัวใหญ่กว่านิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเซตที่สามละ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันอีกสามนะคะ จะได้ครบสิบสอง โอเค พอได้สิบสองแล้วอย่าเพิ่งจิ้มตรงนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคือตัวตอนที่เราเชื่อมหรือตัวพาสนั่นเองนะคะ โอกาสที่ผิดพลาดมีสูง เพราะฉะนั้นดูดีๆ เราก็กลับมาในหลักที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวตอนที่ขึ้นโซ่ใช่ไหมหลักที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ หลังจากตัวโซ่นั่นเองชืด จากนั้นแล้วเกี่ยวออกให้หมดนี่คือแถวที่สอง
ก็ลอดออกค่ะ
มาต่อกันในแถวที่สามอ่ะสังเกตไหมคะ แถวที่สามทุกครั้งที่เวลาขวัญขึ้นขวัญจะดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้ห่วงเขาชิดกันเราจะได้ไม่เห็นรอยต่อนั่นเอง จากนั้นก็ขึ้นโซ่เริ่มต้นแถวแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราจะถักหนึ่งตัว x และหนึ่งตัว v ค่ะ x กับ v เนี่ยเราจะใช้เยอะพอสมควรนะคะ ก็ใช้ทั้งหมดแทบจะตลอดเลยนะคะอ่ะหนึ่งหลักต่อไปก็ถัก x และซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือตัว v นะคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็ใส่หกครั้งนะคะ ก็คือทำในปริมาณเท่ากันหก สาม สิบแปดไหมมานับกันค่ะ ครบสิบแปดหลักแล้วเราก็กลับมาที่ห่วงที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็จบสี่แถวที่สามมาในแถวที่สี่นะคะ
ก็คือ
แถวที่สี่เราจะถักตัวเลื่อน ถักตัวเลื่อนเพื่อให้ชิ้นงานของเขาเป็นในลักษณะของวงกลมนั่นเองนะคะ ไม่มีความเป็นเหลี่ยมนะคะอ่ะก็คือการเลื่อนตำแหน่งในที่เราถัก V ไปเมื่อครู่นั่นเอง หลักที่หนึ่งเราก็ใส่ตัว V X ปกติค่ะ หลักที่สองนะคะ เราก็จะใส่ตัว V ปกติแล้วในแถวที่สี่เนี่ยก็คือ สอง x หนึ่ง v ใช่ไหมคะ พอเราถักแบบนี้ชิ้นงานเขาก็จะ ความมุมก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานกลมขึ้น โอเคค่ะ หนึ่ง x หนึ่ง v แล้วต่อไปเราจะมาถัก สอง x และ หนึ่ง v ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ สอง หลักที่สามเราก็ใส่ v ค่ะ เอาให้พอลอดผ่านเนอะอันนี้คือหนึ่งเซตนะคะ ไปค่ะ สอง x หนึ่ง v ทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วมาดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเหลือ หนึ่งหลักไหม อย่าลืมนับกันด้วยนะคะ นับรวมแล้วเราจะต้องได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นี่คือเซตที่สองเห็นไหมคะ มีความมนเหมือนกันแต่จะน้อยลง สอง แล้วก็ สาม สี่ ซ้ำลงในหลักเดียวกัน โอเค เหลือหนึ่งแสดงว่าเรามาถูกทางค่ะ ก็เท่ากับว่าครบแล้ว ยี่สิบสี่
ในแถวที่
โอเค ห้านะคะ แถวที่ห้านี้เราจะไม่เพิ่มไม่เติม หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ นับกันค่ะว่าได้ ยี่สิบสี่ตัว x น่าจะต้องการ
เวลานับแถวนะคะไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะนะคะ แล้วก็เกี่ยวลอดผ่าน แล้วก็ขึ้นแถวที่หก แถวที่หกเราจะถักทั้งหมด สาม x ค่ะ หลักที่หนึ่งอาจจะดูมืดๆไปนะ หลักที่สอง หลักที่ สามอ่ะโอเค จากนั้นแล้วก็ ใส่ v ค่ะ ห้า หก จะได้สามสิบไหมนับกันค่ะ สี่อ่ะเราก็ซ้ำลงหลักเดียวกันครั้งที่หกนะคะอ่ะโอเค จากนั้นแล้วนะคะเราก็เกี่ยวจบแถวเหมือนเดิมเข้าหาตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคต่อไปนะคะแถวที่เจ็ด แปด นะคะสองแถวนี้เราจะถักเป็นปกตินะคะนับด้วยว่าได้สามสิบหลักไหมจบแถวที่แปดด้วยตัวสี่เหมือนเดิมนะคะรอหอนะคะจากนั้นแล้ว
มาแถวนี้เราจะถักแก้มนั่นเองนะคะอ่ะเราถักไปทั้งหมดห้าตัว
แถวที่เก้า
x ก่อนค่ะ ช้างน้อยของขวัญมีแก้มนะคะแก้มป่องๆเล็กน้อยสอง สาม สี่ และหลักที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคจากนั้นแล้วเราจะใส่ตัว V ไปทั้งหมดห้าตัว V ต่อกันเลยนะคะก็จะเพิ่มขนาดส่วนแก้ม V ตัวที่หนึ่ง V ตัวที่สอง V ตัวที่สาม V ตัวที่สี่ เห็นไหมคะมันจะมีการเส้นบางๆเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค และ V ตัวที่ห้า โอเคจากนั้นแล้วเราจะถักส่วนหน้านะคะไปทั้งหมดสิบตัว x ค่ะหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x x ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบ มาต่อกันที่แก้มข้างที่สองนะคะก็ใส่ตัว V ทั้งหมดห้าตัวค่ะ V ตัวที่หนึ่ง V ตัวที่สอง V ตัวที่สาม V ตัวที่สี่และ V ตัวที่ห้า โอเค ตรงนี้เราจะต้องเหลือทั้งหมดห้าหลักนะคะรวมแล้วแถวที่เก้านี้เราจะต้องได้ทั้งหมดนะคะสี่สิบหลัก หนึ่ง สอง อันนี้ขวัญมองกล้องนะอาจจะดูไม่เห็นสาม สี่แล้วก็หลักที่ ห้าโอเคต่อไปนะคะอีกห้าแถวนะคะเราจะถักแบบนี้ นะคะสี่สิบหลักไม่เพิ่มไม่ลดใดๆเลยอันนี้เราจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยเสริมของเราก็คือตัวขั้นลายถักหน้าไปก่อนค่ะหนึ่ง สอง สาม กลัดไว้แบบนี้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจุดเส้นสุดอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วพอเราถักขึ้นมาเราจะเห็นความต่างของแถวเนอะแต่อันนี้ก็คือด้วยรู้จุดเริ่มต้นนะแล้วก็จะได้เป็นตัวนับแถวด้วยนะคะห้าแถวนะคะเรามาดูกันว่ายังครบสี่สิบหลัก
โอเคก็มาหลักที่สามสิบเก้าและสี่สิบในแถวที่สิบสี่นะคะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีตรงนี้คือไว้สำหรับตำแหน่งที่เราจะใส่งวงนั่นเองนะคะอ่ะ จากนั้นแล้วเราก็ทำการรอหอหรือจบ C ในแถวนี้กันอ่ะเราผ่าให้หมดเลยค่ะ ดึงเสร็จเรียบร้อยขึ้นโซ่เริ่มต้นแถวที่สิบห้า ในแถวที่สิบห้าเราจะลดแก้มกันละนะคะโอเคเหมือนเดิมค่ะถักทั้งหมด ห้า x ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ และหลักที่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราจะทำตัว A นะคะ ตัว A หรือการลดนั่นเองนะคะ ลดหลักเขา เกี่ยวไหมเส้นหน้าค่ะ หนึ่ง และหลักที่สอง เอาเฉพาะเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ จากนั้นแล้วก็รวบครั้งที่หนึ่ง รวบครั้งที่สอง นี่คือหนึ่งตัว A ค่ะ ดูอีกทีนะคะ รวบครั้งที่หนึ่ง รวบครั้งที่สอง A ตัวที่สอง A ตัวที่สาม A ตัวที่สี่ และ A ตัวที่ห้า เวลาเราเกี่ยวนะคะ ตรงเนี้ยเขาดึงออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาในหลักถัดมานะคะ หลายคนอาจจะงง อาจจะไปดึงซ้ำได้ เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกี่ยวแล้วเขาจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราได้ถักไปแล้วนั่นเอง อ่ะ ทั้งหมด ห้า เอ แล้วต่อไปเราก็ถัก X เป็นปกติค่ะ ไปทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ สอง สาม ลด A แก้มที่สองนะคะ ก็คือเหมือนเดิม ถักทั้งหมด ห้า ตัว A ค่ะ เกี่ยวไหมรวบ A ตัวที่ห้า โอเค จากนั้นแล้วเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ กล้องไม่รับ อ่ะ โอเค เราก็ถักหลักถัดไป เห็นไหมคะ โอเค เราก็ถักไปทั้งหมด ห้า ตัว X เหมือนเดิมค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ และหลักที่ห้า เป็นอันจบในแถวที่การ
สิบห้า
รอหอหรือจบ C นั่นเอง โอเค จะสังเกตว่าเขาจะเป็นทรงแบบนี้ อันนี้คือส่วนแก้มนั่นเอง ช่วงนี้คืองวงแถวที่สิบหก
ใน
เราจะทำการลด ตอนนี้เราจะลดละนะคะ เริ่มต้นในการถัก x ค่ะ x หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สาม แล้วเราก็มาเลื่อนในตำแหน่งจุดมาเพื่อให้รู้ว่าณตรงนี้เราอยู่ในตำแหน่งของช่วงลดแล้วนั่นเองนะคะ อ่า จากนั้นแล้วก็ใส่ A ค่ะ แบบนี้ ขวัญจะถัก A ในลักษณะนี้จนกระทั่งถึง หนึ่ง x หนึ่ง A นั่นเองนะคะ แล้วเราค่อยถัก A ปกติ โอเค ในแถวที่สิบหกนะคะ สาม x A ไปอีกห้าครั้งนะคะ นับกันด้วยนะคะว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักที่สาม แล้วก็ A ตัวที่หก โอเค เราผ่านให้หมดแล้วก็ทำการจบตัว
กลับมาในหลักที่หนึ่ง
C นะคะ โอเค แถวเขาก็จะเริ่มหดลงนะ ต่อมาในแถวที่สิบเจ็ด จาก สาม เอ็กซ์ เอ เราก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ ไม่ต้องงงนะคะ เราจะลดแบบนี้ เราจะไม่เลื่อนไม่อะไรนะคะ เขาจะมีความเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะคะ รูปทรงก็จะคล้ายๆ เอ่อ บ้าจ่างนะคะ งงไหม ไม่งงเนอะ เดี๋ยวพอเราใส่ใยแล้วเราจะเห็นรูปทรงเยอะขึ้นเอง โอเค อันนี้คือหนึ่งเซตนะคะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ หกครั้งค่ะ แถวนี้เราจะได้ สิบแปดไหม มาดูกัน รวบครั้งที่หนึ่งและรวบครั้งที่สอง
ก่อนนะคะเพื่ออันนี้เดี๋ยวเรา
โอเคที่เราจะไปใส่ใยโพลีนั่นเอง ยืดไหมให้ยาวนิดนึง ใยโพลีเขาจะเป็นก้อนแบบนี้เนาะ เราก็อย่าเพิ่งไปยัดตุ้มทีเดียวนะ เราก็ยีใยเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ เอ่อ เขาแตกตัว แล้วก็ค่อยๆใส่ ถ้าช่องเล็กไปก็หาวัสดุต่างๆนะคะ ที่ไม่มีความแหลมนะ ดันใยเข้าไปนะคะ จากนั้นแล้ววิธีของขวัญก็คือ ผลักใยเขาให้ไปอยู่ข้างๆก่อนนะคะผลักใยเขาให้เข้าไปอยู่ด้านข้างก่อน จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะ รู้สึกว่าแน่นแล้วนะคะ ที่หลายคนบอกว่าทำไมขวัญใส่ใยแน่นก็เหตุผลก็คือแบบนี้นะคะ ใส่ใยแล้วผลักใยเขาให้ไปอยู่รอบๆให้ทั่วๆนั่นเองนะคะ ชิ้นงานเขาก็จะไม่มีเขาเรียกอะไรนะฟองอากาศ ไม่มีฟองอากาศและทำให้ชิ้นงานแน่นนั่นเองนะคะนี่ผลักเข้าไป ให้เต็ม แล้วก็ใส่ก้อนสุดท้ายตรงกลาง เติมช่องว่างที่เป็นโพรงนั่นเองนะก็จะแน่นขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะผลักให้เข้าไปช่วงตำแหน่งแก้มเนาะให้เขามีพื้นที่นั่นเอง อ่ะพอเรา ได้ใยแน่นเรียบร้อยแล้วมาในแถวที่สิบแปดต่อกันนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่ะโอเคแถวนี้นะคะเราจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก X ตรงนั้นต่อได้เลย แล้วก็หนึ่งตัว V ตรงนี้เรายังคงเกี่ยวขาเส้นเดียวอยู่นะคะปึ๊บอ่าเราก็ ลอดผ่านโอเค หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง V เอ่อ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง A นะคะ ไปทั้งหมดหกครั้ง อันนี้ครั้งที่หนึ่งละ แถวนี้นะคะ นับแล้วต้องได้สิบสองหลักค่ะ มาจบกันแถวที่สิบเก้า
ท้ายของเราแล้วนะคะและสุดท้ายนี้นะคะ ขวัญจะถัก A ปกตินะคะ ก็คือการจิ้มเต็มแบบนี้เลย เกี่ยวหลักที่หนึ่งมาหลักที่สองนะคะ เกี่ยวออกมาให้ได้บนไม้ทั้งหมดสาม จากนั้นแล้วเราก็รวบสามหลักนี้เข้าด้วยกันดูอีกทีนะคะ A เป็นปกติ ทำไมถึงมา A ปกติตรงนี้เพราะว่าเวลาเราเย็บรูดแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะกลายเป็นจีบนั่นเองนะคะ หวังว่าไม่งงเนอะให้ได้ทั้งหมดหกครั้งค่ะ ครั้งที่สาม พูดเร็วไปไหมคะ ถ้าพูดเร็วไปตรงนี้เขามีตัวฟันเฟืองอยู่ ปรับช้าปรับเร็วตามแต่ผู้ดูจะดูกันได้เลยนะคะ ใครอยากให้ slow ใครอยากให้ speed ก็ปรับตรงนี้ได้นะคะ ครั้งที่ ห้าแล้วก็ ครั้งที่หกนะคะ จะจิ้มยากนิดนึงเพราะว่าชิ้นงานเขาจะเริ่มห่อตัวละ ปึ๊บ จากนั้นแล้ว ข้อระวังตรงนี้คือระวังใยโพลีเขาโผล่มาด้วยนะคะ แล้วก็ตบสีค่ะลากเหลือปลายไหมให้ยาวนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้เย็บเก็บงานเขาได้นะคะ ก็ไม่ต้องเหลือยาวมากนะคะมันก็เหลือไว้สักประมาณ เอ่อเกือบเกือบคืบนะคะ จากนั้นแล้วก็ใช้เข็มสอยค่ะ เข็มเย็บแผ่นเฟรมหรือเข็มไหมพรมเล็กนั่นเองนะคะ วิธีการปิดรูเย็บปิดรูเห็นว่ามันมีรูอยู่ เกี่ยวไหมเส้นเดียวค่ะ เหมือนตอนที่เราจบ A อนุเลยนะคะ ตอนแถวล่างๆนะ เกี่ยวที่สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ลูดค่ะ เขาก็จะประชิดติดกันแบบนี้ จากนั้นแล้ว ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแทงขึ้นลงหลักเว้นหลักนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเขาแน่นขึ้นไม่หลุดนั่นเอง แล้วก็จิ้มเข้าไปในตัวของเอ่อพยายามตรงรอยจบนะคะอ่ะก็ จิ้มไปจิ้มมาสักสองสามครั้งเพื่อให้ชิ้นงานเขา ไม่หลุดง่ายนั่นเอง เกี่ยวนิดนึงก็ได้ค่ะ อ่ะแล้วเราก็ค่อยตัดอันนี้ขวัญเหลือไว้เพื่อให้รู้ตำแหน่งตราบใดที่เรายังไม่ใส่งวงมาต่อในตำแหน่งของงวงนะคะ งวงขวัญจะใช้ไหมสีขาวนะคะ โอเค คล้องห่วงเป็นวงกลม จากนั้นแล้ว ถัก หก เอ็กซ์ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ยังไม่นับนะคะ ขึ้นต้นก่อน หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก นับทวนอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ดึงปลายไหมค่ะ ดึงให้เขาชิดติดกัน จากนั้นแล้วก็กลับมาในหลักที่หนึ่ง ทำรอหอ ตำแหน่งตรงนี้จะไม่จบ C ก็ได้ ถ้าใครคิดว่าไม่นับพลาดนะ แต่ขวัญกลัวนับพลาดขวัญก็จะจบ C เพราะว่าตรงนี้มันช่วงงวงนะ มันก็จะต้องถักวนไปก็ได้ค่ะ โอเค สังเกตดีๆนะคะ ขวัญจะหักมุมก็คือแทงเส้นหลังนะคะ หรือ B L O เพื่อที่จะให้เขาเป็นปลายของช่วงงวงนั่นเองนะคะ สอง ทำหกครั้งค่ะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x เลยนะคะ แทงเส้นเดียวนะคะ แล้วก็หลักที่หก กดเขานิดนึงนะคะ ดันๆเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ตั้งขึ้นมา
งวงนะคะ เราจะไม่ใส่ใยโพลีนะคะ เราใส่แค่ส่วนเดียวคือส่วนหัวนั่นเอง โอเคค่ะ แถวที่สามก็ยังคงเป็น หก เอ็กซ์ เหมือนเดิมค่ะ แถวที่สี่นะคะ ก็ถัก สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นแล้วหลักที่สามเราจะใส่ตัว V นะคะ โอเค ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมจบตัว C ค่ะ จากนั้นแล้วแถวที่ห้าและหกนะคะ เราก็มาถักเป็นปกติก็คือหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ นับแล้วจะได้แปดหลักต่อหนึ่งแถวไหม ดูกันค่ะ ต่อกันในแถวที่ เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดเราจะถัก สาม เอ็กซ์ ค่ะ หลักที่หนึ่ง ถ้ามีเสียงแมวคาราโอเกะก็เออไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติของบ้านนี้ <laughs> สาม โอเค ได้สามแล้ว หลักที่สี่เราก็มาใส่ตัว V นะคะ โอเค เราก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปแปดและเก้าก็ นับดูนะคะว่าได้สิบหลักไหม อาจจะมีน้องแทรกเข้ามาบ้างก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะ มาทำหูกันต่อนะคะ หูเราจะใช้ไหมสีขาวไม่ลำนะคะ อ่ะ โอเค บิดห่วงเรียบร้อย จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ขึ้นเชือกกระตุกค่ะ แล้วเราก็จิ้มลงไปในห่วง เราจะถักทั้งหมดสี่ตัว x ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นับทวนอีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ จากนั้นแล้วก็ดึงรูดค่ะ ต่อไปเราจะทำการพลิกกลับ โอเค ขยายแล้วน่าจะเห็นนะคะ ในขณะเดียวกัน พอเราพลิกกลับแล้วใช่ไหมคะ ยืดหัวเข็ม พันหัวเข็ม เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องขึ้นโซ่หนึ่งนั่นเองนะคะ จากนั้นแล้วเอาปลายไหมมาพาด เป็นการถักเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ โอเค จิ้มแล้วเราจะใส่ตัว V ทั้งหมดสี่ตัว V ค่ะ หนึ่งหลัก ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สอง หลัก โอเค น่าจะเห็นเนาะ อ่ะ เราก็จะถักไปทั้งหมดสี่ตัว V หรือ แปด เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ สอง และเหลืออีกสองค่ะ แถวที่สาม พันหัวเข็มเหมือนเดิม จากนั้นแล้วก็จิ้มลงในหลักแรก ถ้าปลายไหมยังไม่หมดก็ตวัดต่อได้นะคะ อ่ะ โอเค อันนี้เราก็ใส่ตัว V เหมือนเดิมค่ะ สี่ตัว เออ แปดตัว V แปดตัว V ก็เท่ากับว่าเราได้สิบหกหลักนั่นเองนะคะ อันนี้นับทวนแล้วให้ได้แปดหลักนะ อ่ะ ไม่งงกันนะคะ ใบหูเราจะทำพลิกไปพลิกมานั่นเองนะคะโอเคสองวีละเหลืออีก หกวี หลักที่สิบหกเราจะยังไม่จบนะคะเราเอาเปลี่ยนสีใหม่เอาสีตัวขึ้นมานะคะสีสีที่เป็นส่วนหัวค่ะนะคะขึ้นเชือกกระตุกจากนั้นแล้วก็ลอดผ่าน ตวัดปลายไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาปลายไหมนะคะให้มาอยู่ด้านหลังหลังมือเราแบบนี้นะคะอ่ะจากนั้นแล้วอันนี้ต้องขึ้นโซ่แล้วแหละเพราะว่ามันพันกันอยู่อ่ะโอเคขึ้นโซ่หนึ่งจากนั้นแล้วเราก็กลับมาในหลักที่หนึ่งพอเอาปลายไหมขึ้นมาด้วยนะคะให้อยู่แบบนี้จากนั้นแล้วเราก็ถัก x เป็นปกติหนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะอ่ะนับกันนะว่าได้ทั้งหมดสิบหกหลักไหม ครบสิบหกหลักแล้วนะคะโอเคพลิกใหม่ค่ะบิดมาปิดหัวเข็มกลับมาหลักที่หนึ่งถักตัว x เราจะทำตัวช่วงระบายเขานะคะหลักที่สองใส่โซ่สองก่อนแล้วก็มาถักหลักที่สองอันนี้ก็คือระบายหูเขานั่นเองนะคะให้เขามีความน่ารักตะมุตะมินั่นเองนะอ่ะก็ว่ากันไปสอง โอเคก็ทำแบบนี้ไปนะคะจนทั้งถึงสิบหกหลักค่ะ ทีนี้เราจะมาเย็บงวงเขาก่อนนะคะเพื่อหาจุดกึ่งกลางให้กับตัวเอ่อหัวช้างของน้องนั่นเองอ่ะโอเคค่ะร้อยเข็มไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ mark ไว้แล้วใช่ไหมคะ เอาตัวออกก่อนจากนั้นแล้วก็เย็บค่ะ แบบนี้ไม่งงนะอ่ะโอเคก็ ที่ตัวเขาใช่ไหมคะแล้วก็จิ้มที่งวง ขออนุญาตซูมโอเคคิดว่าน่าจะเห็นกันแล้วก็จิ้มเอ่อเขาทั้งสองด้านเลยนะคะให้ทะลุเลยนะอ่ะระวังหลุดค่ะอืดดึงให้ติดเลยนะคะแล้วก็มาในส่วนหัวส่วนหัวเราก็ งัดเขาแล้วก็จิ้มแบบนี้หนึ่งหลัก แล้วก็มาที่ตัวหัวอ่ะส่วนงวงอ่ะหนึ่งหลัก แบบนี้นะคะไปเรื่อยเรื่อย งงไหมคะไม่งงเนอะ ลักษณะการเย็บแบบนี้เราจะเรียกว่าการเย็บแบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะหาจุดกึ่งกลางให้ได้แล้วทีนี้เราค่อยมาทำส่วนประกอบส่วนหูของน้องนั่นเอง อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นี่งวงเขายังโดเดอยู่เนาะก็ลงมาสักหนึ่งแถวค่ะ แล้วก็จิ้มที่งวงหนึ่งครั้งเพื่อกดให้เอ่องวงเขาก้มต่ำลงนั่นเอง แล้วก็จิ้มลง แล้วก็จิ้มส่วนหัวไปมานั่นเอง ลืมบอกในตำแหน่งของงวงนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราอยู่แถวที่เก้านั่นเองอันนี้มาในส่วนของใบหูกันนะคะถ้าไม่แม่นมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้เข็มกลัด mark จุดกันก่อนนะคะขวัญอ่ะขออนุญาตเอาย้ายก่อนเมื่อกี้ก็ติดเกินอ่ะอันนี้ตรงกลางใช่ไหมคะส่วนหูส่วนหูเราจะไม่กึ่งกลางแบบนี้นะคะเราจะค่อนข้างหลังนิดนึงนะคะโอเคหนึ่ง สอง สามตำแหน่งที่สี่นะคะ ก็ ชึบ แล้วก็ดึงค่ะ ให้หูเขาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ ลักษณะก็คือการทำแบบเดียวกันแต่ทีนี้ เกี่ยวแค่นิดเดียวนะคะเกี่ยวไหมเส้นหนึ่งแล้วก็ ถักเย็บตรงลงเย็บลงงวงเขาเย็บขวางเย็บตามแนวเส้นบรรทัดแต่ถ้าหูเราจะเย็บลงตามแถวนะคะอ่ะไม่งงนะ จิ้มที่ตัวใบหู ดึง แล้วก็กลัวไม่เห็นก็พับใบหูเขาก่อนค่ะ หนึ่งแถว แล้วก็เย็บ แบบนี้ไปเรื่อยๆเกี่ยวเฉพาะเส้นด้านล่างนะคะเส้นที่เราบิดไหมเมื่อครู่นี้นั่นเอง ไม่เกี่ยวเยอะมากนะเพราะว่าเดี๋ยวฟ้ากับขาวมันจะเห็นชัดนะคะเอาแค่พอติดกัน น่าจะเข้าใจเนาะก็จะเย็บจนสุดทางเลยค่ะ โอเคทีนี้เราก็มาปักลูกตากันนะคะก็ใช้เข็มสอยค่ะนะคะชื่อปักมาที่ดวงตา ด้ายนี่คือต้องเป็นด้ายดำนะคะตีเส้นคู่ กด อมเขา ให้สอดเข้าไป ใช้แรงนิดนึงกันไม่ให้หลุดนะก็เย็บอีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเคจากนั้นแล้วก็ร้อยลูกปัดขนาดแปดมิลอันนี้ขวัญก็มองไม่เห็นรูนะใช้วิธีคลำเอาจ้า โอเคจากนั้นแล้วก็มาอีกฝั่งเอาให้ติดกับลูกตาเขานะคะ จริงๆต้องเปิดไฟแหละแต่ว่าเมื่อกี้เห็นท่าทางมันแป๊บๆกลัวช็อตแล้วก็เลยยังไม่กล้านะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงก่อนอ่ะอีกข้างหนึ่ง รูจ้าอยู่ไหนจ้าหาไม่เจอโอเคเจอละ ใครจะใช้เป็นเอ่อด้ายที่เขาถักเสื้อด้ายวีนัสเบอร์สิบหกเย็บก็ได้นะ ความหนาก็ไม่ต่างกันนะกดลงไปนะคะกดเพื่อให้ตาเขาบุ๋มแล้วก็ปักวนไปวนมาค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพวงกุญแจช้างของขวัญวันแม่ ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าดูกันมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกด subscribe like แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เราจะได้ติดตามงานกันได้ตลอดตลอด ส่วนคลิปวันนี้ก็ คงต้องไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บาย